สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมารู้จักกับต้น มอนสเตล่า เป็นกำลังเป็นที่นิยมมันเป็นไม้ ฟอกอากาศปลูกไว้ในที่ร่มในห้องต่างๆเพราะฉะนั้น อันนี้คือต้นแม่มอนสเตล่าที่มีอยู่ตอนนี้คือต้นแม่ เราจะใช้ ยอดของต้นแม่เนี่ยเอามา ขยายพันธุ์ วิธีการตัดก็ เนี่ยเราก็ตัดยอดมาก็ลักษณะก็จะเป็นยอด 3 ใบ การตัดก็คือตัดแล้วก็ปูนทาเพื่อกันเชื้อรากันเชื้อโรคต่างๆทั้งต้นแม่และยอดหลังจากตัดมาเสร็จเนี่ยเราก็ เอามาแช่ในน้ำ ไว้สักประมาณ1 เดือน แล้วเราก็จะไป ทำการ ปลูกในกระถางก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปทำกัน โอ้นี่ครับวิธีการที่เราจะเพาะชำมอนสเตล่า สิ่งหนึ่งแรกที่เราเตรียมก็คือกระถาง ใบละประมาณ25อันนี้11 นิ้ว เพราะว่ายอดที่เราตัดไม่เยอะแล้วก็2เป็นดินก้ามปู3มะพร้าวสับ สำคัญมากเลยมะพร้าวสับ แล้วก็มีขุยมะพร้าวนิดหน่อย แล้วเราก็มีสตาร์เกิลจี เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ แบคทีเรียต่างๆการโรคการแมลง แล้วเราก็มีปุ๋ย สิ่งเหล่านี้เรา ไอ้นี่เขาเรียกอะไร สิ่งหนึ่งที่จำเป็นเบอร์ไรท์ มาผสมดินเพื่อให้มันดินมีเกิดการโป่งเพราะว่ามอนสเตล่าไม่ชอบ ชอบความโปร่งของดินเสร็จแล้วเราก็ เริ่มต้นที่ มะพร้าวสับก่อนนะ ใส่รองก้นไปในกระถาง นี่ รองก้นไปในกระถางสัก ดูกะระยะพอดีพอดี อันนี้ก็คือ3 กรัม นี่นะ3 กรัมได้แค่นี้นะ แล้วเราก็ตามด้วยดิน เป็นดินก้ามปู แล้วก็มี มูลไส้เดือนด้วย เนี่ยเราก็ใส่ลงไป นะ ใส่พอประมาณไม่ต้องเยอะมา เราก็เบอร์ไรสักหนึ่งส่วนแล้วก็คลุกเคล้าเข้าไป นี่ ใช่ไหม ส่วนผสมของการที่จะเพาะชำแล้วเราก็นำนี่พระเอกของเรา มอนสเตอร่าที่เราตัดเราชำไว้แล้ว แล้วก็แช่น้ำไว้ครบตามจำนวนที่เราพอที่จะลงได้แล้วเราก็เอามาลงเลยง่ายๆนี่เห็นไหม การเพาะชำง่ายๆปรับเปลี่ยนให้ดี เอาดินลงไป ตามลงไปด้วยมะพร้าวสับ และอะไรนะไอ้เขาเรียกว่าซาร่า เพื่อเป็นการ ป้องกันพวกแมลงแล้วก็เชื้อ ราต่างๆที่จะมาทำร้ายแล้วก็โรยไปสักหน่อยนะโรย สตาร์เกิล นำออสโมคอตเป็นปุ๋ยแห้งช้าไอ้ละลายช้า โรยลงไป เพื่อให้ ความงามเกิดขึ้นใบอะไรแต่ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ โรยหน้าด้วย มะพร้าวสับ เห็นไหม ง่ายๆไม่ยากเลยนะใครๆก็ทำได้ ถ้าเรารักที่จะปลูกต้นไม้ดูแล้วดีใช่ไหม โอเค เยี่ยม